ที่จะทำให้บุรีรัมย์มาราธอนได้ชื่อว่า สวรรค์ของนักวิ่ง ทุกคนอย่างแท้จริง ทั้ง
หนึ่งนาทีผ่านไปในการปล่อยตัวอัตราความหนาแน่นของนักกีฬา ไม่ต้องรีบนะครับออกสตาร์ทช้ากว่าสองนาทีก็มีโอกาสได้เงินรางวัลนะครับ
ตื่นเต้นมากๆนะฮะตรงนี้
เอาอีกแล้วเหรอ
โอเค นี่ว่ะ ยอดมากครับ
คุณสุรพงษ์คุณณรงค์ชัยครับ
โอ้โหยังเด้าไม่เลิกครับ
วิ่งและเอวหวานมากเลย
มากเลยโอ้โห Congratulations ครับมีต่างชาติ
คุณนฤเบศครับคุณอลิสมรยินดีด้วยครับ
โอ้โหยี่สิบวินาทีครับโอ้โห
คุณนฤเบศครับยินดีด้วย
สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับปีนี้ก็สนุกเหมือนเดิมครับแล้วก็เหนื่อยเหมือนเดิมครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถคว้าแชมป์ห้าสมัยซ้อนกับสนามบุรีรัมย์มาราธอนในครั้งนี้ได้ครับผม
สถิติปีนี้เป็นไงบ้าง
สถิติปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วครับแต่ตอนแรกผมตั้งใจว่าอยากจะทำจะทำสถิติให้ดีก็ตามเคนยาไปนะครับก็ประมาณสักยี่สิบเอ็ดกิโลก็อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที พอช่วงพอผ่านยี่สิบเอ็ดโลแล้วมันจะเป็นเนินซึมครับก็ช่วงนั้นก็ใช้แรงไปเยอะนิดนึงครับแต่ว่าผมเองก็ตั้งใจอยากจะทำลายอยากจะทำเอ่อเวลาให้ดีที่สุดแหละครับแต่ว่าด้วย ด้วยเอ่อ ด้วยเราใช้แรง มากเกินไปอะไรประมาณนี้ครับก็เลยอาจช่วงหลังๆก็จะมี อาจจะมีแบบ เวลาตกไปนิดนึงครับผม
สนามปีนี้มีอุปสรรคต่างจากปีที่แล้วไหม
เอ่อปีนี้ ก็ถามว่าอุปสรรคก็ ผมสำหรับผมผมคิดว่าสนามนี้เป็นสนามปราบเซียนอยู่แล้วครับผมว่า มันก็เป็นมันมีอุปสรรคทุกคนก็มีอุปสรรคแม้กระทั่งเคนยาก็มีอุปสรรคแล้วก็พี่ๆน้องๆก็มีอุปสรรคทุกคนแล้วก็ผมไม่ผมจะไม่ไม่บอกว่าใครจะมีอุปสรรคแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการฝึกซ้อมของแต่ละคนด้วยครับ
แต่ก็พอใจสำหรับปีนี้
ครับปีนี้ก็ถือว่าพอใจครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ